สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับ สวัสดีแฟนๆรถยนต์มือสองขอนแก่นนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาคนดูนะครับ มารับชม Toyota sport lider เครื่อง 3,000 เป็นเครื่อง 3,000 เกียร์ออโต้ครับ คันนี้นะครับได้เกียร์ออโต้เป็น 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อครับ คันนี้ขับเคลื่อน 4 ล้อ คุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ ฟังคำนี้ดีๆนะครับ รถคันนี้นะครับน็อตไม่มีขยับสักชิ้น ไม่ว่าจะเป็นน็อตยึดฝากระโปรง ยึดแก้มซ้ายขวาคานหน้า ยึดแผงประตูทั้ง 4 บาน แล้วก็รวมถึงประตูท้ายนะครับ ที่เปิดฝาท้ายไม่มีขยับครับ รถได้สีเดิมไม่เคยเคลียร์สี แหลกหลังคาราวจับยางอะไหล่ฝาครอบนะครับ ทุกอย่างได้เดิมนะครับ รถสภาพสวย การันตีว่าใครต้องการรถสีเดิม รถบ้านแท้ๆน็อตไม่ขยับสีเดิม ได้เป็นยางอนะครับ คือ all terrain นะครับ ถ้าเรียกเต็มๆนะครับ ยาง all terrain นะครับ ดูสัดส่วนทุกอย่างนะครับ รถสวยงามมาก วันนี้เพิ่งเข้ามา เดี๋ยวจะพามาดูก่อนว่ารถเดิมๆเนี่ยเข้ามาเป็นยังไง ยังไม่ได้ปรับปรุงแต่งยังไม่ได้ล้างอะไรนะครับ เฟืองท้ายเป็นเฟืองท้าย limited ไม่มีเยิ้มครับ เฟืองท้าย LSD Limited Slip เป็นเฟืองท้ายตัวชุดใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็น sport lider เครื่อง D4D นะครับ เป็นเครื่อง D4D Common Rail แล้ว อยู่ในโฉมปี 2003 โฉมปี 2003 เชื้อเพลิงดีเซลครับ รถเข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ยังไม่ล้างเคมียังไม่ทำความสะอาดนะครับผม มาดูห้องเครื่องครับ เครื่องเนี่ยผมต้องเอาไปล้างเคมีนะครับ เพื่อทำให้ห้องเครื่องมันดูใสดูเงานะครับ แต่อยากให้ดูว่ารถเดิมๆ เสียงเครื่องดีๆเป็นยังไง น็อตไม่ขยับคือยังไงครับ อันนี้เป็นน็อตยึดฝากระโปรงครับ น็อตยึดฝากระโปรงไม่ขยับ ภาษี 66 มาดูภายในแต่ละจุดครับ ดูภายในครับ ดูภายในครับ เล่มได้มานะครับ นี่ครับ เอกสารครบครับ เพิ่งได้มาจากลูกค้าเลยนะครับ นี่ครับ ผมเดินทางมานะครับนี่เดินทางมาจากผมไม่เอาจากกาฬสินธุ์นะครับผมนะครับ แอร์เย็นนะครับ ภายใน body สวยได้เบาะหนัง นี่คือสภาพเดิมๆ เดี๋ยวผมจะพามาฟังเสียงเครื่องนะครับผม เสียงเครื่องเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ครับสติ๊กเกอร์ใหม่นะครับ ใครเห็นสติ๊กเกอร์คันนี้นะครับ แสดงว่าเป็น 4 wheel นะครับ อยู่ในช่องเรานะครับ รถ 4 เท่านั้นนะครับ ที่เราจะติดใส่ ถ้าไม่ใช่ 4 ไม่ใส่ครับ นอกจากว่ามันจะมีอาวุธที่ว่าเป็น diff lock นะครับ นะครับ ดูครับเลขไมล์210,000 โลครับ ฟังเสียงเครื่องครับ มาฟังเสียงเครื่องที่ว่าเสียงเครื่องดีมาก ดีสุดๆครับ เครื่อง D4D 3,000 นะครับ ตัวเทอร์โบ เปิดให้สุดครับ ไม่มีไอ ไม่มีกระเด็นครับ ไม่มีควัน ไม่มีไอ ไม่มีกระเด็น ดูมือเปล่าๆยังไม่มีอะไรครับ นะครับ เครื่องดีมากครับ เสียงเครื่องนี้คือเสียงเครื่องที่ดีมากครับ ขออีกนิดนึงครับผม บอกว่าน็อตฝากระโปรงน็อตแก้มซ้ายขวาน็อตยึดท้ายไม่มีขยับสักชิ้นครับรถได้สีเดิมราวหลังคาจับทุกอย่างครบ ใครท่านไหนสนใจโทรสอบถามราคามาก่อนได้นะครับเดี๋ยวผมล้างเสร็จก็จะถ่ายให้รีวิวดูอีกทีหนึ่งนะครับขอดูว่าต้องเก็บอะไรไหมเอ่ยนะครับแต่ที่พูดมาเท่านี้นะครับคือบอกว่ารถสวยงามสุดๆนะครับในปี 2003 นะครับ ใครกำลังหาตามหารถเดิมๆผมแนะนำว่าคุ้มครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเพราะว่ามันยังมีรถอีก 5-6 คันที่ผมยังไม่ได้ถ่ายยังไม่ได้ลงและตอนนี้ลูกค้าหารถโฟร์เยอะมากนะครับผมขายดีสุดๆนะครับถ้าเป็นรถโฟร์วินอันนี้พูดตรงๆนะครับขายดีสุดๆนะครับ เป็นรถสปอร์ตเดอร์คลาสสิกแต่ส่วนมาก4ประตูผมก็ขายได้ครับ4ประตูก็ปีประมาณกลางๆนะครับบางทีถ้ารถใหม่ ไม่น้อยเนี่ยคนก็ซื้อนะครับ ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่มาอุดหนุนทางเรานะครับให้เรามีแรงบันดาลใจในการทำคลิปนะครับลงคลิปนะครับที่ต้องการรถโฟร์วินเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยถ้าคุณผู้ชมไม่ซื้อผมก็หมดกำลังใจในการหารถนะครับผมวันนี้ผมได้รถสวยมาฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมใครสนใจโทรมาเบอร์นี้เลยครับ นี่ครับผม 0942742233 ครับ นะครับ 0942742233 โทรสอบถามกันมาได้เลยครับผมนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับนมัสการทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้บาย ไปแล้วครับ